ก่อนหน้าเกิดมาพวกเฮาก็บ่ฮู้ว่าตัวเองเป็นไผ เนาะ ก่อนหน้านั้นเกิดมาใครเป็นข้า เกิดมาแล้วไซข้าเป็นใครเนาะ <laughs> เพราะว่าความบ่รู้นั่นแหละ เพราะว่าความบ่รู้แจ้งเพื่อความบ่รู้จริงโดยความจริงของสิ่งทั้งปวงคือธรรม บ่รู้ธรรม บ่ฮู้สาเหตุเกิดบ่ฮู้ว่าเกิดเพราะว่าความอยากตัวใดตัวใดเป็นใดก็ว่าไป นั่นแหละ จึงบอกว่าก่อนหน้าเกิดมา ข้าเป็นใครเกิดมาแล้วไซใครเป็นข้า ก็เพราะว่าความไม่รู้นั่นแหละมันจึงเกิดมา แต่เฮาสิหล่อหลอมหลานดวงใจที่ไม่รู้ <coughs> เข้าสู่ องค์แห่งความรู้จริงๆคือพุทธะพุทธะคือรู้แจ้งจริงตามความเป็นจริงในจิตในใจของเจ้าของ แต่ว่ากว่าสิหล่อหลอมหลานดวงใจเข้ามาได้ร่วมกันเป็นหนึ่งน่ะ ต้องพยายามเฮ็ดหลายอันหลายอย่าง ทาน การสละออก คำว่าทาน <coughs> ทะนานเครื่องชั่งเครื่องตวงวัดน้ำหนักใจตัวเอง ในความเป็นเจ้าของ ทานแล้วมันสิจาคะ จริงหรือบ่จริง มันสิตัดใจได้บ่หรือเอิ้นทานมาก่อน แต่เป็นอย่างคือว่าเฮาสิหล่อหลอมดานลานดวงใจที่บ่รู้เข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกัน เฮาก็อาศัยองค์พระสัมมาสัมพุทธะนี่แหละ พระพุทธเจ้าเฮานี่แหละ เป็นหนทางสิมาหล่อหลอมดวงใจ ให้มันร่วมเป็นหนึ่งเดียวกัน <coughs> มีการ สร้าง พระพุทธรูปพระพุทธเจ้ารูปเหมือนพระพุทธเจ้าเป็นเครื่องแสดง จุดหมายในการสิมาร่วมนำใจให้เป็นหนึ่งได้แต่คือเลยมีการทาน คนละบาท2 บาท10 บาท100 บาทแสนบาทล้านบาทก็แล้วแต่ตามกำลังของไผของมัน เฮาเอาจุดหมาย หล่อหลอมตัวเองให้เป็นเนื้อหนังของพุทธะคือพุทธเจ้านั่นเอง ที่เฮาสร้างพระพุทธรูปแต่ละองค์แต่ละองค์นั้น สร้างขึ้นด้วย ศรัทธา สร้างขึ้นด้วย ที่แรกมันก็บ่รู้ดอกมันบ่ได้ศรัทธาอีหยังดอก แต่ว่าโดยความบ่รู้ก็เลยหล่อหลอมกันเข้ามา เพื่อสิเป็นศูนย์รวมจิตใจของแต่ละคนแต่ละคนสิได้ยินได้ฟังธรรม จุดหมายคือธรรมธรรมคืออันสูงสุด เฮาเอาธรรมเป็นใหญ่ บ่ได้เอาอย่างอื่นเป็นใหญ่ <coughs> เพื่อจะให้มันเข้าถึงตัวนี้แต่ว่าทั้งเบิดทั้งปวงนั่นแหละก็คือมันเป็น สิ่งทั้งหลายทั้งปวงต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันย่อมมีเหตุมีปัจจัยให้เกิดขึ้น คือมีเหตุ ทั้งหลายอันเป็นเหตุให้เกิดคนมาร่วมกันเพื่อจะได้ยินได้ฟังธรรมความจริง อันสูงสุด ก็เลยมีการ สร้างพระพุทธรูป มีกำลังมากเพราะทุกคนก็มีจุดหมายเขาว่า <coughs> อยากบูชาพระพุทธเจ้า ก็เลยเอาพระพุทธรูปล่ะมาสร้างก่อน เป็นเครื่องเป็นศูนย์รวมให้เป็นหนึ่งซะก่อน เมื่อเขามารู้มาร่วมแล้ว แล้วก็สร้างแผ่นดิน ที่รองรับบุคคลทั้งหลาย เป็นที่รองรับ ธรรมะของพระพุทธเจ้าก็เลยว่าแผ่นดินนี้ ถนนนี้หรือทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในสิ่งนี้ก็อาศัยกำลังของพระพุทธเจ้า เป็นพุทธบารมีของพระพุทธเจ้าต่างหากเฮาอาศัยกำลังเพิ่น อาศัยความรู้จากเพิ่น มาหล่อหลอมละลาดดวงใจให้เขามาสู่ณสถานที่แห่งนี้ มาฟังความจริง มารู้มาเห็นตัวตนที่แท้จริงของเจ้าของเอง แล้วก็สิมาละตัวตนของเจ้าของเองก็เลยต้องอาศัย รูปร่างกายของแต่ละคนเนี่ยเครื่องมา แต่ว่าตัวมาแท้ๆคือตัวใจนั่นแหละ <coughs> ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮ็ดไปเนี่ยเฮ็ด เพื่อที่ให้เห็นความจริง จริงหยังจริงทุกข์ คนเฮาเกิดมาทุกข์เพราะว่าหยังทุกข์เพราะว่าอยาก นั่นแหละ ก็เลยหาเฮ็ดไปต่างๆนานาสารพัดเพื่อสิเอา รูปรสกลิ่นเสียง รูปวัตถุทั้งหลายมาบำรุงบำเรอเจ้าของเองเพื่อให้พ้นจากทุกข์แต่ว่าอันนั้นบ่แม่นความพ้นจากทุกข์เป็นการ ผูกมัดเข้าหาทุกข์ยิ่งกว่าเก่าอีกเพราะว่ามันปล่อยมันว่างบ่เป็น เราจึงสร้างสถานที่ นะตาม รอยตามแนวทางพุทธเจ้าพาสร้างนั่นแหละ เพื่อให้คนมาฟังเรื่องเล่าของตัวเองเด้บ่ได้ฟังเรื่องผู้อื่นเด้ ความจริงคือฟังเรื่องของตัวเองที่ตัวเองก็ไม่รู้ จึงบอกว่าก่อนหน้านี้เกิดมานี่ใครข้าเป็นใครเกิดมาแล้วไซใครจะเป็นข้านี่ไหมแล้วตายไปแล้วนี่ ตัวเองเนี่ยจะไปเป็นใครอีกนี่ไหม บัดนี้มันเข้ามาแล้ว เมื่อเข้ามาได้ยินได้ฟังแล้วการได้ยินได้ฟังธรรมะ เป็นเหตุแห่งการคิดการคิดเป็นเหตุแห่งการเห็น เห็นความจริงจากประสบการณ์จริงในชีวิตจริงของเจ้าของเอง เมื่อเห็นแล้วสิละได้หรือบ่ละได้ก็เลยมีการฝึกหัดข่มจิตข่มใจโดยศีลโดยภาวนานั่นเอง ทานศีลภาวนา เป็นเครื่องนำพาให้ตัวเองออกจากความไม่รู้ ความทุกข์ ความบ่รู้ <coughs> จึงพาเหตุไปสารพัดอย่างในการเสียสละตัวเอง คนเฮาถ้าเฮ็ดหยังถ้าบ่มีสิ่งใดนั่นคือบ่มีแนวใดบ่มีแนวแหลกมันบ่อยากเฮ็ดเด้ นี่คือความจริงของแต่ละคนในที่ผ่านมาในชีวิต เด้อจริงหรือบ่จริงแต่ของก็คิดเอาเองว่าเจ้าของเป็นบ่ นั่นแหละ คนเฮา อยากได้ล่ะมันจึงเฮ็ดอยากได้ก็ได้มาเพื่อตัวเองนั่นแหละ แต่ว่าในทางพุทธศาสนาหนทางแห่งผู้ตื่นรู้เบิกบานอันนี้ เฮ็ดบ่อยากได้เด้ เฮ็ดสละออกจึงว่า ทานท่านั่งหรือทะนานเครื่องตวงเครื่องช่วงน้ำหนักแห่งตน คำว่าทานเรียกว่าสละออกจะสละออกโดยจาคะบ่ออกจากจิตออกจากใจจริงๆบ่ นั่นแหละนั่งทางพุทธศาสนาเฮาจึงว่า เฮาบ่ได้เฮ็ดเพื่อเอา ไม่ได้เพื่อเอาไม่ได้เพื่อเป็นเพื่อสละออก เพื่อปล่อยเพื่อว่างนั่นแหละ ถ้าว่าเอารูปเอาวัตถุมาเป็นเครื่อง สมมุติให้เป็นการบริจาคก่อนมันก็บ่สามารถสละแรงกายมาได้ แต่มันบ่สามารถสละแรงกายมันก็สละแรงใจบ่ได้ใจคือความยึดมั่นถือมั่น ก็สละตัวนี้บ่ได้ถึงว่า หัดสละหัดบริจาคโดยจริงๆจาคะ ขาดจากความเป็นตัวตนขาดจากความเป็นเจ้าของจริงๆว่าท่านจาคะ ชั่งน้ำหนักตัวเองบัดนี้ยังเสียดายยังหวังผลในท่านนั่งมีจิตผูกพันในท่านอยู่บ่หวังผลในท่านนั่นแหละเป็นจังซั่น พุทธศาสนาเดี๋ยวว่าแม่นท่านเพื่อเอาเพื่อเป็นเด้ท่านเพื่อบ่เอาบ่เป็นเพื่อบ่มี เพื่อให้เขาถึงความบ่มี นั่นแหละ พาเฮ็ดไปเบิดสู่อย่าง <coughs> บัดนี้โดยรูปวัตถุของเฮาบ่ว่าสิเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคเงินทอง ต่างๆเฮาก็สละออกมาได้แล้วนะเข้าใจแล้วว่าเฮาเฮ็ดเพื่อหยัง ต่อมาเฮาก็มาสละแรงกายในการ ที่ สละ ความเห็นแก่ตัวของตัวเองสละลองเบิ่งดูความมันเมื่อยความมันเหน็ดเหนื่อยความมัน อยากเต็มใจเฮ็ดจังซี่มันเป็นแบบใด ตะกี้เฮาอยากได้นั่นอยากได้นี่เฮาก็ลงแรงอยากได้เงินเฮาก็ไปรับจ้าง นะทั้งแห้งก็เมื่อยทั้งอยากได้ของพร้อม แต่ว่านี่มันแปลกกัน มันคือหันหลังให้กัน สละเพื่อความ บ่มีตัวตน สละกำลังแรงกายนี่เพื่อให้เกิด เห็นหยังเห็นถูกเห็นธรรมเห็นโทษของร่างกาย อีก และ มีแต่ความละเอียดลึกซึ้งในธรรมะของพระพุทธเจ้าเฮา ในความละเอียดลึกซึ้งอันนี้มีแต่สิสละออกไม่ได้ทำเพื่อเอาไม่ได้ทำเพื่อเป็นเด้ นั่นแหละ เพิ่นจึงเอาทานขึ้นก่อนจึงมาศีลนำ จึงมาเป็นภาวนาทานศีลเนกขัมมะนั่น ทานศีลภาวนานั่นแหละแต่จังมีวิริยะ นะ อยู่ในวิริยะนั่นกับปัญญามันก็เกิดขึ้นพร้อมๆกันล่ะปัญญาวิริยะขันติสัจจะนี่จะมีในกันนั่นแหละ ปัญญาพึงรู้ได้ด้วยความเพียรเด้ มันสิละจริงหรือบ่ละจริงมันเมื่อยหรือมันสูญบ่ นี่ไหม นี่แหละจึงบอกว่า รสแห่งธรรมชนะรสทั้งปวงแต่ว่ารสแห่งธรรมนั้นเอาให้กันบ่ได้บุคคลผู้นั้นผู้นั้นน่ะ จะต้องเข้ามาเฮ็ดเอาเองเป็นเอาเอง รู้และสัมผัสรู้สึกโดยตัวเอง บ่มีผู้ใดเฮ็ดให้ภายใดสิ่งเหล่านี้ <coughs> กรรมแก้ให้กันบ่ได้ความศิวิไล ความศิวิไลความเลิศ อารมณ์ความรู้สึกแห่งธรรมเฮาต้องเป็นผู้ปฏิบัติเองฮู้เอาเอง สัมผัสโดยกายสัมผัสโดยใจของเฮาเอง จังซั่น มีความอดความทนกับ หลายๆอย่างที่กระทบกระทั่งเห็นบ่ทาน ศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะนี่คือความจริง คำว่าจริงนี่บ่แม่นแต่จริงแค่คำเว้าของคนที่ว่ารับปากไว้เฮ็ดบ่ได้มึงเสียสัจจะบ่แม่นแค่นั้นเด้ คือความจริง จริงในสิ่งทั้งปวงที่เกิดขึ้นแล้วดับทั้งเบิดเลยบ่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งสิจีรังยั่งยืนจักอันจักอย่าง ความเกิดเป็นทุกข์ความเกิดเป็น โรคความเกิดเป็นป่วยความเกิดเป็นพลัดพรากความเกิดเป็นตายเนี่ยคือจริงอันนี้ เกิดแก่เจ็บตายนี่คือความจริงอันหนึ่งสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนี่เป็นอนิจจังเป็นทุกข์เป็นอนัตตาทั้งเบิดเลยนี่คือความจริงอันหนึ่ง แล้วก็เว้าหยังก็เว้าไปตามสัจจะจังซี่คือกระของตัวเองทำมาแนวใดก็เว้าไปตามความจริงแนวนั้นจังซี่นะ สัจจะ <coughs> เปิดเผยธรรมะนะเปิดเผยปิดบังมันเศร้าหมอง เปิดเผยจึงรุ่งเรืองปิดบังมันเศร้าหมอง คือคนนี่ สิหวงแหนความเลวความชั่วของเจ้าของเด้ เกียรติยศและศักดิ์ศรีความมีหน้ามีตาย่านเสียหน้าเสียตา บ่กล้าเปิดเผยความจริงในใจของเจ้าของที่เคยเฮ็ดผิดพลาดมาแล้ว จังซี่ ก็เลยเอา แนวบ่ดีข่ม บางคนก็เอายศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหยังต่างๆนานา เพื่อสิปิดบังความผิดของเจ้าของคือมันบ่ยอมรับถ้าบ่ยอมรับแล้วมันก็แก้ไขบ่ได้ คนเคยลักของคนคนเคยฆ่าเคยตีคนคนเคยขายยาบงยาบ้าเคยตั๋วคน ถ้าเฮายอมรับความจริงของมันปุ๊บมันก็แก้ไขได้ แต่ว่านี่ถ้าเฮาบ่ยอมรับความจริงสมมุติว่าเฮ็ดผิดจังซี่ก็บ่ยอมรับผิดเอาเงินไปสู้คดีแบบนั้นแบบนี้เพื่อสิรักษาตำแหน่งเจ้าของเพื่อสิรักษาหน้าเจ้าของพวกนี้ก็เฮ็ดหยังบ่ได้แก้ไขบ่ได้ นี่เลยเอิ้นว่าสัจจะอันหนึ่งเห็นบ่แต่ยอมรับว่าผิดละ ยอมรับโทษละ ความเป็นจริงแบบนี้แบบนี้ละ นี่แหละสัจจะอันหนึ่งเห็นบ่ <coughs> คือยอมรับว่าเจ้าของเคย เป็นคนบ่ดีมาก่อน ถ้ามันเปิดเผยบ่ได้ก็ยอมรับในใจแล้วก็ค่อยๆแก้ไขตัวเองภายในภายในตัว ก็ค่อยเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดไปตามจริงได้บัดนี้นั่นมันก็ไปจังซั่น หลายๆอย่างที่เราต้องมาศึกษาสัจจะ <coughs> เมื่อคนมีสัจจะ เมื่อมีสัจจะแล้วก็ต้องมีจิตตั้งมั่นในการที่คลายตัวเองก็คืออธิษฐาน นี่แหละอธิษฐานบารมีแปลว่าตั้งใจมุ่งมั่นสู่จุดหมาย ที่ปรารถนาปรารถนาเพื่อสิละตัวเองก็ต้องยอมรับความจริง ปรารถนาที่จะละความเป็นอัตตาตัวตนละความ เย่อหยิ่งจองหองของเจ้าของละความเห็นแก่ตัวของเจ้าของ ความเห็นแก่ตัวมันฆ่าคนก็ได้ ลักของไผก็ได้ เฮ็ดหยังก็ได้ วางยาพิษก็ได้มันธรรมดาดี นั่นแหละยอมรับความจริงของมันว่า อธิษฐานบารมีนั่นน่ะแปลว่าตั้งใจมุ่งมั่นสู่จุดหมายจุดหมายคือว่าเฮาสิยอมรับความจริงเฮาสิละเฮาสิคลายเฮาสิ พยายามให้มันถึงที่สุดคือความปล่อยให้ได้ฉะนั้นจึงต้องยอมรับความจริงเมื่อมันยอมรับความจริงแล้ว มันก็มีเมตตาเข้าไปแล้ว เกิดความเมตตาสงสารกับตัวเองที่ตัวเองหลงผิดที่เคยกระทำเบียดเบียนผู้อื่นว่ากรรมทั้งหลายกระทำมาแล้วล้วนแล้วแต่ตกแก่ตนนะมันบ่ไปใส่ มันเลยเกิดความสงสารตัวเองรักตัวเอง สงสารตัวเองรักตัวเองแล้วมันก็ บ่มีผู้ใดอยากเบียดเบียนถึกอยากถูกเบียดเบียนบ่มีผู้ใดอยากถูกตีฆ่ารังแกทำลายหลักสิ่งหลักของตัวเอง มันก็บ่เฮ็ดผู้อื่นนั่นแหละนั่นว่า แล้วเขาสุดท้ายแล้วเมื่อมันเห็นสู่ความเป็นจริงแล้วถ้าเฮาเข้าไปยึดในสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ตาม เฮาก็ต้องทุกข์นะมันก็เลยบีบใจตัวเองให้ปล่อยวางนั่นแหละ เรียกว่าทานศีลภาวนาก็มารวมลงตรงนี้ ถ้าเฮาบ่ปล่อยจากสิ่งทั้งปวงเฮาก็ไปเกิดนำสิ่งทั้งปวงนั่นแหละวะ มันสิไปไส นั่นแหละ คือว่าเรื่อง สังสารวัฏหรือกรรมวัฏวิบากวัฏ คือแสดงเมื่อคืนนี่ เป็นเรื่องที่ละเอียดลึกซึ้งคือหยังนี่เด้มันเป็นเรื่องเล่นธรรมดาเด้นั่น เฮาอาจจะเห็นแต่ต้นเหตุไอ้ปลายเหตุบ่แม่นต้นเหตุเฮาเห็นปลายเหตุว่าเขามาทำลายเมืองจังซั่นจังซี่มาทำลายพุทธศาสนาจังซั่นจังซี่ที่จริงทุกอย่างมันมีเหตุ นะมันเป็นอิทัปปัจจยตาทั้งเบิดนั่นแหละ เหตุและปัจจัยทั้งหลายจงอาศัยพึ่งพาซึ่งกันให้เกิดขึ้นเฮาต้องว่างมันให้ได้ อะไรอย่างว่าที่นี่ แม้นเฮาสิบ่รู้ว่าเฮาในอดีตชาติเป็นไผก็สร้างหรือในอนาคตเฮาสิเป็นไผต่อไปหรือจะเป็นไผต่อไปก็สร้างมัน ทุกอย่างละได้ในปัจจุบัน รู้ได้ในปัจจุบัน นะ อดีตบ่สำคัญ ปัจจุบันก็บ่ อดีตบ่สำคัญอนาคตก็ยังบ่มาถึงรวมลงมานี่เข้าถึงแล้วซึ่งปัจจุบันขณะคือรู้ลมหายใจเข้าออกเฮาก็รู้ทุกอย่างเองในเฮาเองนั่นแหละพอเฮายอมรับมันแล้วนี่ ในทานเฮาก็ เต็มใจว่าไม่หวังผลในทานไม่มีจิตผูกพันในผล บ่หวังบ่อยากได้ทานศีลเฮาก็รู้แล้วว่าคือการรักษาผู้อื่น บ่ไปเบียดเบียนทำลายผู้อื่นมันก็บ่เบียดเบียนตนทันตัว ภาวนาเฮาก็เห็นแล้วในสภาวะอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองมีความพอใจและบ่พอใจความพอใจก็เกิดความบ่พอใจก็เกิดนี่ไหม มันก็เข้ามาตัวปัญญาก็คือรู้แจ้งแทงตลอด ตามความเป็นจริงปัญญารอบรู้ในกองสังขาร ทั้งหลายเหล่านี้ที่กระทำไปว่ากายวาจาจิตโดยมีจิตเจตนาเป็นใหญ่เป็นประธานอยู่แล้วนะ มันก็หูตัวเหตุปัจจัยนี้ไปเกิดเหตุปัจจัยนี้ไปดับนั่น อวิชชาถูกเปิดเผยขึ้นตัวไทยจากว่าละแล้วก็มีความเพียรมีความพยายามมีความอดมีความทนมี สัจจะมีความตั้งใจมุ่งมั่นสู่จุดหมายก็สุดท้ายแล้วก็ลงสู่เมตตาและอุเบกขาเนี่ยมันก็ปล่อยมันก็ว่างของมันเอง เนี่ยฝึกเอา ฉะนั้นเฮาสิปล่อยด้วยการคิดมันก็ปล่อยบ่ได้ ปล่อยวางก็แบบคิดเอาก็เฮ็ดบ่ได้ความคิดเอานั่นน่ะแค่ว่าสัมมาทิฏฐิเห็นตามความเป็นจริงโดยการคาดคะเนก็ถูกต้อง เห็นตามความจริงว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆเนาะนี่นึกลงไปแล้วสรุปหาเหตุผลมันอ๋อมันเป็นแบบนี้จริงเนาะมันก็ลงได้มันก็เลยโล่งใจในระดับหนึ่งแต่ว่าสิปล่อยจริงๆจะต้อง บ่มีการคิด จึงให้ทุกคนเอาลมหายใจนั่นแหละเป็นเครื่องอยู่ในปัจจุบัน ลมหายใจ เพิ่นบอกวิธีที่ง่ายแล้วอานาปานสติบ่มีพิธีเด้อ รู้เข้ามาลมหายใจเมื่อไหร่เนี่ย เป็นปัจจุบันขณะทันทีเป็นสติทันที อดีตอนาคตถูกละถูกดับไปทั้งเบิดนั่นแหละ ตัณหาราคะถูกดับไปจนเบิด นั่นแหละจังว่า กิเลสมันก็ยังเกิดได้ตลอดเวลาตัณหาอุปทานความอยากความโมโหความอันนั้นนี่เกิดได้ตลอดเวลา เครื่องข่มมันเป็นหยังสิเกิดได้ตลอดเวลาบ่ได้สิไปคาพิธีอีหยัง คิดเบิ่งตอนมันสูนให้คนมันสูนขึ้นฟึดขึ้นมันก็ยังบ่ได้มีพิธีลีลาบ่ได้ตั้งท่าบ่ได้สมาทานหยัง บ่ได้ใส่ชุดขาวบ่ได้อาบน้ำแปรงฟันนั่นแหละเอากันเลยเห็นจักว่าล่ะหันเข้ามาสู่ลมพับทันทีโลดมันก็เป็นปัจจุบันขณะมันก็ละในปัจจุบันขณะทันทีที่รู้อยู่ในลมหายใจเข้าออกขณะเดะ นะบ่ได้ตายได้ในลมหายใจเข้าออกนะบ่ได้คิดถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันบ่เกิดดอก แค่นั้นแหละพอ